สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ป้า Urai เอาขวดมาคืนหรือมาขายอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เราก็จะเอาขวดหรือกระป๋องใส่เข้าไปแล้วเขาจะขึ้นมาว่า มีขวดกี่ใบ มีกระป๋องกี่ใบ เป็นเงินเท่าไหร่เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าจะได้เท่าไหร่วันนี้ วันนี้ป้า Urai เอามาทั้งหมดสามถุงค่ะ มีสารพัดเลยค่ะ มีทั้งพลาสติกขวดใหญ่ มีทั้งกระป๋องเบียร์ มีทั้งขวดน้ำค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าเสร็จแล้วจะได้เงินเท่าไหร่ เขาก็จะไปแยกกันอัตโนมัติข้างในค่ะ อันไหนขวดใหญ่ ขวดเล็ก ขวดแก้ว ขวดพลาสติก กระป๋อง ตู้อัตโนมัติค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เขาก็จะมีแอลกอฮอล์ให้เราล้างมือ มีกระดาษเช็ดมือ เราจะไปลงอยู่ข้างในนะคะ เดี๋ยวเราตามมาดูกันอีกทีตอน เสร็จแล้วทั้งหมดเป็นเงินเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะบอก ตอนนี้มีทั้งหมด เห็นไหมคะ มองเห็นไหมคะ ตรงนี้เขาจะไม่ค่อยแยกรายละเอียด เพราะปกติอีกที่หนึ่งอันนี้เครื่องเขาเสีย อีกที่หนึ่งเขาจะบอกเราเลยว่าขวดใหญ่ขวดเล็ก กระป๋อง จะบอกราคามาหยดอันนี้
Hvor kommer alle de der karton fra?
อันนี้เขาเขาก็รวมกันไปหมด แล้วเราใส่ไปครั้งนึงเขาก็จะบอกว่าเป็นเงินเท่าไหร่ขึ้นมากี่กระป๋อง นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จอีกทีนะคะเพื่อนๆ เครื่องเขาก็จะเดินเข้าไปข้างใน ลงข้างในเขาก็จะมีลังสำหรับใส่ ได้ประมาณสามร้อยกว่า ค่ะ